อ่ะโอเค สวัสดีครับแหมก็ต้องบอกว่าพบกับเทปที่เก้าของเรานะครับ กับ ThaigerUppercut News ครับ ต้องบอกหายไปนานนะครับแหมตอนนี้ เราก็กลับมาออกอากาศเหมือนเดิมนะครับ ช่วงปีที่ผ่านมาเราทำผิดพลาดอะไรการใดไปก็ขออภัยด้วย ก็ กลับมาพบในปีใหม่ครับ ปีนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับแหมมิตรรักแฟนเกม ท่านด้วยนะครับ อ่ะวันนี้เราไปดูข่าวแรกกันครับ กับเข้า เข้าเรื่องกันไวๆนิดนึงข่าวแรกครับ
Hey guys, this is Tom with the Verge, and we're looking at the Razer Blade Stealth.
จะไป ไปชมนะครับ เป็นทางด้าน
This is Razer's first Ultrabook.
ต้องบอกนวัตกรรมใหม่นะครับโน้ตบุ๊ก gaming นะ
You might have recently seen sort of
ครับ จากงานนะครับซี
a lot of China
อีเอส นะครับ
um, Razer gaming laptops.
สองพัน สิบหก นะครับ
This one is zero point five two inches thin,
ที่อเมริกานะครับที่ต้องบอกว่า
and it's, it's only about two, uh, two and a half pounds, so it's not, it's not really that heavy at all,
ทางด้าน Razer เนี่ยอ อกมา โชว์ โน้ตบุ๊ก gaming ตัวใหม่นะครับ ที่จากผลิตภัณฑ์ ซีรีส์เก่าครับ
um, and it's literally an Ultrabook.
Blade Stealth ที่มาพร้อม กับ
Um, so what's inside? You get a Core i seven processor on any Windows
คอนเซปต์ ที่ แกยกตัวอย่าง ว่าสามารถทำงานไปได้ไปด้วย
um, eight gig of RAM,
แล้วก็
and a twelve and a half inch display.
เล่นเกมไปได้ไปด้วยอย่างดีครับ
Um, the top display is four K, which is this one here.
ด้วย อ ของดีทีเด็ด
Um, you will be able to get other um,
ที่การ์ดจอแยกนั่นเอง
um, so what is this really?
ก็เวลา ทำงานนะครับ
So it's, it's literally an, an Ultrabook, and it's kind of designed to couple with something else, which I'll show in a minute.
ตอนกลาง วันอะไรอย่างนี้ ก็ ไม่ต้องเสียบ
Um, but you've got the, obviously the chrome
ใช้ระบบ system ของการ์ดจอ นอก
lighting on the keyboard here. If you hit function key,
ก็เนี่ยครับลองดู
you get the, the, the
ลีลานะ ครับทรวดทรงนะครับ ตามคลิปเลย
top here light up, and every single key is actually individually lit by an L E D,
ทรวดทรง ก็สวยงามนะครับ ตามสไตล์ Razer อยู่แล้วขาย
um,
แบรนด์นะครับ
so you can do some cool stuff with that.
สเปค ครับ chipset ก็
Um, but really, the, the
เป็น ซีพียู นะครับ ไอเซเว่น
aside from the fact that the Ultrabook's got a regular Ultrabook, you've got your U S Bs, H D M I
ครับ หกพันห้าร้อยยู แรม นะครับแปด กิกะไบ ต์
uh, Type C port, and a U S B display.
จอทัชสกรีนครับ สิบ สอง นิ้วนะครับจุด
Really features is the Type C.
ห้า
Um, so what happens is you could take this, this Ultrabook wherever you go.
ก็ เอ่อความละเอียดครับ คิวเอช
You go home and you'll have your own gaming session
ดี ครับ ยู เอส บี ก็ปกติครับ
sat right here.
เพื่อ ออกแบบ
And the Razer Core sat here um, is basically a P C I Express
มา ให้เราเกมคนเนี่ยครับ gaming ได้เล่นเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ย
cable, and you put your own card in here,
ก็จะเป็นแบบการ์ดจอ นะครับแยกออกมาเป็น
and then it hooks up to the laptop and turns it into a gaming
ไงครับ สุดฤทธิ์สุดเดชนะ ครับ
and use it at home. So you can launch up
สเปค แรงดีไซน์
Diablo or anything like that.
สวยโคตรสวยงามนะ
All the games you normally
ครับ ตาม
on the uh, Ultrabook as well.
สไตล์อย่างที่บอกไว้โอ้โหดู
Um, so in terms of pricing, um, it's going to start at nine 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 uh, for the actual Ultrabook.
ใครที่เป็นแฟนๆสาวก งูเขียวไฟนะครับ
The, the, the Razer Core, um, it's not part of the deal, um, you have to put your own desktop in there.
แล้วตัง เหลือนะครับต้องย้ำเลยครับว่าตัง เหลือ ก็ไปจับไปจองกันได้
And both are actually C N C, uh, C N C aluminum,
เอ่อก็ขายความสวยงามครับ
uh, aluminum.
แต่ว่า
For, for nine nine nine, you get a really competitively priced uh, Ultrabook.
ทางด้าน Razer เนี่ยก็ออกมา ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งด้วยครับ น่าสนใจมากอันนี้เป็น
Um, really nice build quality, not incredibly light, but
ตัวจากซีรีส์นะครับ เนี่ยครับ Nabu Watch นั่นเอง Nabu Watch ตอนแรกอาจจะเป็นเหมือนเออนาฬิกา ที่แบบไลฟ์สไตล์เฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับ ที่จะใช้แต่คราวนี้ปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับ ให้ดูเป็นทรงสปอร์ตนะครับ เอ่อเรียกง่ายว่าตีตลาดทำแบบเหมือนทางด้าน G-Shock เลย น่าจะเข้าถึงกลุ่ม หลายๆกลุ่มแล้วสมาร์ทโฟนอะไรสมาร์ทโฟนสมาร์ทวอทช์ได้ง่ายด้วยนะครับ ก็ สองราคาครับเป็นระบบ อ่ะบอกก่อนว่าใช้ได้ระบบทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ แต่ถ้าในใบถ้ามาอยู่ในไทยก็น่าจะ up อีกพอสมควรราคาก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ส่วนรุ่นปุ่ม Stainless นะครับ ไม่ double click นะครับ ขอโทษนะครับแบบไปแซวเมาส์แก เอ่อสองร้อยเหรียญนะครับ เป็น Fourth Edition ก็ใครเป็นสาวกนะครับ น่าจะเร็วๆนี้ น่าจะ สี่ห้า เดือนนี้ก็น่าจะ ได้เห็นกันแล้วตัวเป็นๆแล้วก็น่าจะได้เห็นใน shop store บ้านเราด้วย นะครับเดี๋ยวชมข่าวต่อไปครับ ไปแซว
Assassin's Creed Chronicles
ก็นักฆ่านะ ครับ
unique take on the acclaimed franchise,
ล่าล้างทศวรรษนะครับ โอ้โห
action stealth hybrid platform.
พลิกลิ้นนะครับเราผมขอเท้าความไปถึงปีที่แล้วก่อนปลายปีเนี่ ย
The second installment
Ubisoft เนี่ยแกมาบอกว่า
hunts a mystical chant of nineteenth century
เออจะพักละ เพราะว่าจริงๆ ทีมของทีมพัฒนา Assassin's Creed เนี่ย
during the height of the British Empire.
ผมได้ไปรู้มาว่าจริงๆเนี่ย
Tensions between the British Empire and the East India Company
แกมีอยู่ ทีมเดียวเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีการ port พัฒนาให้กับส่งยอดให้กับ
places
ทีมอื่นๆต่อเลยด้วย ก็คือหมายความว่าอย่างเช่นเอ่อ Call of Duty เนี่ยมีทีมพัฒนาสามทีมนะครับ
Palace
อย่างที่รู้ๆกันนะ ครับ
is on the horizon.
สับ สับไปเรื่อยทำให้ Call of Duty เนี่ยเป็นเกมที่ซีรีส์ที่
Master through this dangerous
สับออกมาได้เกือบทุกปีทุกปีโดยไม่ใช่ซ้ำผู้ทีมผู้
time. Must rescue his lover
ผู้พัฒนาเลยแต่ผิดกับทางด้าน
who has
Assassin's Creed ทำให้นะครับตัวเกมก็อย่างที่เราทราบปัญหา
stolen.
โอ้โห โคตรบงโคตรบั๊กเยอะกันอย่างพอสมควรด้วย
Highly skilled
ข่าวใหม่นี้ครับก็เป็นข่าวที่
Your greatest
จาก trailer เนี่ยปล่อยออกมานะครับ ก็เป็นภาค
divert
Assassin's Creed นะครับ Chronicle ไปตรุยแดนพาราตะนะครับ
and climb slide
จุดเด่นของภาคพาราตะนี่ก็คือการเล่นแบบ ทู ดี นะครับ เอ่อนึกภาพของเกมรุ่นเก่าอย่าง Prince of Persia ไปเลยนะครับคล้ายๆอย่างนั้นเลย
Situation thanks
แต่ก็มาพร้อมกับระบบที่แปลกมากครับ ระบบ Ghost ครับก็คือเนี่ย
to noise
อย่างที่ในภาพเนี่ยเราไม่สามารถสามารถผ่าน mission ต่างๆได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องฆ่าใครด้วยก็ได้ เนี่ยหลบ
enemies or trick
ซ่อนเร้นเอาเนี่ยครับ แปลงร่างเนี่ย
Arbaz's signature weapon
อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
razor sharp
สร้างนู่นสร้างนี่ครับ แรงจูงใจสร้างระเบิดควันแล้วก็หนีได้
ask you to
ไม่จำเป็นต้องฆ่า
going undetected.
แต่ว่า สำหรับคนที่ชื่นชอบแบบฆ่าแหลกเนี่ยครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมเนี่ยครับ
Options.
เลือดสาดเหมือนเดิมครับตามสไตล์ Assassin's Creed
Predator, taking down enemies with deadly precision.
นะครับ ตัวเกมก็จะลงที่นี่ครับใกล้ๆแล้ว สิบสอง มกราคมนี้
Powerful Talwar
พอลง PlayStation โฟร์ ครับ Xbox One แล้วก็ พี ซี
public battles against
Xbox One จริงๆข่าวนี้เงียบเงียบไปเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเกม
run by attackers.
อะไรเลยนะครับ
No
แต่ข่าวของ Assassin's Creed ก็
about their iconic,
ยังไม่หมดครับ ก็
or in this case,
มีข่าวลือออกมาด้วยนะครับ ข่าวหลุด
version, the
นะครับ จากสื่อนอกนะครับ
For that matter,
ว่า Assassin's Creed
foes from afar.
Empire เนี่ยเลื่อนไปเปิดตัวในปี
Look
สองพันสิบเจ็ด แล้ว
Arbaz's weapons and Gadgets from the environment
แล้วก็ทางค่ายก็ บอกบอกว่า
take down multiple enemies
เกี่ยวกับค่ายนี้ว่า
or in one blow.
แค่ ฟอร์มทีมแบบมันยัง
Both stealthy and assault
ไม่นิ่งแค่นั้นเอง
will earn you X P,
นะครับไม่
which can be used to unlock new abilities and upgrades to enhance your
ไม่ไม่ได้หมายความว่า อาจจะเลื่อนออกไปถึง
Bonus X P is rewarded.
ปีหน้านะครับ สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง
You can always hone the skills you learned in the unique design environment
ก็ใครที่เป็นแฟนๆนะครับ
in which your skills and abilities
มันก็ลองรอกันต่อไปครับ
for a complex
ซึ่งข่าวนี้มันก็
of obstacle courses.
โอ้โหมันกระทบไปหมดครับ ทั้ง
And for an extra
ยอดขายทั้งภาค
unique brand new
Syndicate นะครับ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางบริษัทแกก็
Assassin's Creed Chronicles
น่าจะ safe ครับ ไม่อยากให้มีข่าวอะไรไม่ดีออกมานั่นเอง
available on PlayStation four.
ก็เป็นสองข่าวสั้นๆนะครับ จากรั้ว Ubisoft ครับ ซึ่งข่าวสุดท้าย ซึ่งข่าวที่สามครับ เราก็ จะไปดูนะครับโหนี่ข่าวนี้ต้องบอกว่า มิตรรักแฟนๆสาวก นักแข่งอีสปอร์ตนะครับ น่าจะได้เฮครับที่จะอาจจะได้เห็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆจากค่าย Blizzard ครับ เพราะว่าล่าสุดนี่ Blizzard ประกาศสัปดาห์นะครับ ส่งค่ายลูกนะครับ Activision เนี่ย เซ็นซื้อเลยครับ กิจการของเอ่อ เอ็ม แอล จี นะครับ หรือว่า Major League Major League เนี่ย ทำไมถึงที่เขาทำไมเขาถึงฮือฮาและคึกโครมกัน Major League เนี่ยดังๆเนี่ย เอ่อจริงๆมันก็เหมือนเป็นกับ อี เอส พี เอ็น นะครับ รายการสปอร์ตของทางด้านฝั่งอเมริกาใหญ่ๆเลยประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าเป็นรายการที่เราเอ่อ ที่รายการทำออกมาเกี่ยวกับ e-sport นั่นเองนะครับ ซึ่งหมายความว่า เอ่อเกมดังๆ จากภายในค่ายอย่าง Overwatch นะครับ StarCraft Call of Duty แล้วก็เกมการ์ดที่โอ้โหที่ต้องบอกมาแรงสุดๆอย่าง Hearthstone นะครับ ก็จะเราจะได้เห็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ แล้วก็ ภายใต้ Channel ของ เอ็ม แอล จี แน่นอนนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกจุดเปลี่ยนใหญ่นะครับของวงการ e-sport นะครับของฝั่ง โซนตะวันตกเลยก็ว่าได้นะครับข่าวนี้คือเป็นข่าวใหญ่มาก ก็ไปชมข่าวสุดท้ายครับ วันนี้โหมาไวนะครับ ข่าวนี้ก็เป็นแบบหน่อยต้องเรียกว่าโหนกระแสนะครับ เพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่าไม่มีใครที่ รู้จักนะครับ ตอนนี้เกมจากภาพยนตร์ดังนะครับที่ดังมาก ซึ่งวันนี้เราก็จะมาชมกันสิบอันดับ เอ่อเกมรุ่นเก่านะครับที่โหนกระแสภาพยนตร์ Star Wars ว่ามีเกมอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็น Star Wars Racer นะครับ Episode นะครับ อันดับสิบนะครับ ที่ยังแบบแฟนๆยังโหยหาจนถึงทุกวันนี้ครับ ตัวเกมนะครับ ก็เป็นแบบแนว วิ่ง เนี่ยครับขับรถเนี่ยครับอาร์เคดอะไรอย่างนี้ เป็นเกมรุ่นเก่านะครับ ประมาณ น่าจะสิบกว่าปีได้แล้วครับ บ้านเราไม่เคยเห็นนะครับ ผมไม่เคยเห็น แต่ว่าทางด้านอาร์เคดเมืองนอกเนี่ยตอนเซ็นเตอร์เนี่ยดังมาก นะครับก็เป็นชมรายละเอียดนะครับภายในเกม
Mean much, but hey, it's fun. Give it a chance.
อันดับเก้าครับ
The Force
อันนี้ก็
hands down the best game
เป็นแบบเริ่มมายุคใหม่ๆนะครับ
Starkiller, the Sith apprentice
เป็นเนี่ยครับ
himself, with a tidal wave of
Star Wars นะครับ The Force Unleashed นะครับ
throwing down Star Destroyers, lobotomizing Rancors, and giving Jawas the pimp hand, finally gave us the
ก็เป็นสไตล์เกมก็เป็นแบบ
Force.
เอ่อมีพลังนะครับมีเรามีแบบเป็นนักสู้เล่นตามเนื้อเรื่องมีพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย
Grab onto their
มีพลังฟอร์สนะครับที่สามารถทำโน่นทำนี่ทำนั่นได้
delightful.
เนี่ยครับสามารถควบคุมสิ่งของได้
Remember about
อันดับแปดครับอันนี้ก็ขวัญใจมหาชนเด็กๆนะครับเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
and then Lego Star Wars?
เลโก้นะครับ
It was only
แน่นอนเลโก้ Star Wars นะครับ ทีมก็เหมือนเดิมครับเลโก้ หากินง่ายๆนะครับทำอะไรก็ขายได้หมดครับ สำหรับค่ายนี้
So good, the LEGO Group has been churning out franchise-based LEGO games every year since then. And they're all really good games. Like
ไม่รู้ว่าจะมี Battlefront หรือเปล่าครับสำหรับผมจริงๆ Battlefront นี่ ไม่รู้จะติดป่ะนะครับ
shooters are only as good
ลองไปดู
as team. Star Wars
คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวเลยนะครับ อันดับเจ็ดครับ Republic ครับ Commando ก็เป็นแบบตัวเกมคล้ายๆ Half-Life ครับตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นยุคที่ Half-Life เฟื่องฟูนะครับแล้วก็ ทุกๆค่ายเนี่ยพยายามที่จะโหนใส่
They're gonna die.
Half-Life นะครับสร้าง เกมเกมยิงใน section ของตัวเองขึ้นมานะครับแล้ว Star Wars ภาคนี้ก็เป็นอีกภาคหนึ่งครับที่นะครับขอไปเอี่ยวนะครับทำเกมทีมแนวเนี่ยครับ เอฟ พี เอส แบบนี้ ก็มีเค้าโครงนะครับเค้าโครงนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง ของ Star Wars อะไรมากเลยนะครับเขาเป็นแบบ เดินลุยด่านอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นเอง รับภารกิจนะครับไม่ได้มีพลังจิตอะไรด้วยก็เป็นแบบยิงเยิงปืนเลเซอร์ปาระเบิด ตามปกติ
Star Wars: The Old Republic. Yes, that
อันนี้ก็เป็นครับเนี่ย Star Wars ครับ The Old Republic นะครับก็
Okay, the reason why
อีกหนึ่งเกมดังนะครับ
no other
ที่ต้องบอกว่าแฟนแฟนบอยนี่
whether you roll the
ชื่นชมมากนะครับในทั่วโลกเกมที่จริงๆผมว่าผมคาดว่าเกมน่าจะอันดับสูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยหลังๆที่ไปเปิดในเซิร์ฟเวอร์ทั้งอินเตอร์ทั้ง เอ็น เอ อะไรอ่ะ คนชอบมากนะครับแล้วผมก็ มีคนจากผู้เล่นจากบ้านเราเนี่ยเข้าไปเล่นเกมนี้เยอะมากๆนะครับเนี่ยสำหรับ Star Wars สาย เอ็ม เอ็ม โอ โหอันนี้เกมรุ่นเก่าครับ เก่ากึกเลยนะครับน่าจะเป็นในยุคของ Mac ยุคของ เอ่อ DOS เลยครับถ้าผมจำไม่ผิด แต่ผมลืมชื่อเดี๋ยวไปดูชื่อเกมก่อน
Rogue Squadron.
เนี่ยครับโหเก่ามากดูภาพครับ
So awesome.
โอ้โหไม่ใช่ครับเป็น Nintendo หกสิบสี่ครับเนี่ย Star Wars
Y-Wing,
โอ้โหโหภาคนี้
but also an A-Wing, Y-Wing, B-Wing,
ต้องบอกว่าไม่ไม่คุ้นไม่คุ้นตาเลยจริงๆครับไม่รู้ว่า ผมเองก็
and
ไม่ได้เป็นสาวกของ Star Wars อะไรมากเลยครับแหม
Menace,
อาจจะ
which
ไม่ไม่ไม่รู้จักเกมนี้ ผมว่าผมมั่นใจว่าผมเล่นเกมค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย
Lucasarts must have been all like,
ผมรู้จักจริงๆเกมนี้ Nintendo หกสิบ สี่
Jedi mind trick Nintendo into letting them use the expansion pack for those rockin' four eighty p graphics. Oh yeah.
Rogue Squadron นะครับ Rogue Squadron
Here on to
เรียกยากเรียกเย็นเหลือเกิน
Star Wars
อันดับสี่ครับ
Okay, let's drop
ภาพสวยใสแบบนี้ครับจะเป็น
the new battle
อะไรไม่ได้นะครับนอกจาก
game. The battles
ต้องบอกว่าเกมที่
nothing will hold
ประกาศสักดาไปนะครับ อี เอ
big, but
เพราะว่า อี เอ เนี่ยเพิ่งบอกเลยครับว่าโมว่า Star Wars ของเขาเนี่ยเอ่อ Battlefront เนี่ยขายได้สิบสองล้านชุดไปแล้ว นะครับใช้เวลาเพียงแค่สองเดือน
like Rogue
อ๋อเนี่ยครับเกมที่ผมบอกนี่ครับเกมนี้เกมนี้นี่คือเกมนี้เกมนี้จริงๆเป็นเกมรุ่นเก่าเก่ากึกเลยนะครับ
Star Wars Wars
น่าจะประมาณยุค
dogfighter
เก้าสิบ ได้นะครับเนี่ย Star Wars ครับ The Fighter เนี่ยเห็นไหมครับ
right
เป็นเครื่องแพลตฟอร์ม พี ซี เป็น Mac อะไรเงี้ยโอ้โหยุค
bossed around by
รุ่นเก่ากึกเลยนะครับ
out the rebel
ทีมเกมก็จะเป็นแบบ
anywhere.
รับ mission นะครับแล้วก็
Huge change of pace for
การเล่นแบบเป็นเกมยิงอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ พี เอส ขับยาน อะไรพวกนี้แล้วก็รับหน้าที่เข้าไปต่อสู้กับ Darth Vader อันดับหนึ่งครับ
Star Wars,
ต้องบอกว่าอันดับสองอันดับสองขออภัยครับ
but nobody
ที่คลองใจนะครับ
on. He's like
อันนี้ก็เป็น
games living. So,
Star Wars โอ้ยภาคนี้ผมไม่รู้จักอีกแล้วครับ
but Kyle
ขออภัยด้วยนี่
Stormtrooper
รุ่นเก่ากึกเลยนะครับเนี่ย
the original Death Star plans and beamed them to his plan, effectively making him responsible
โอ้ภาคอะไรเอ่ยไม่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 
in a new
ไม่รู้จักเลย
Then he found out, surprise, he's a freaking Jedi.
โอ้โหแล้วดู The Lightsaber ครับนี่น่าจะเป็น
This
มีการแซวกันด้วยนะครับ
playing as Kyle, you have access
แต่ภาพก็สวยใสครับอ๋อเป็น Jedi Knight ครับ
to video games today.
The Outcast
Even begin to count
โอ้มันมีภาคนี้ด้วยครับเนี่ยโอ้ผมผม ไม่เคยเห็นแหมขออภัยด้วยที่ไม่รู้จักนะครับเกมนี้แหมไม่รู้จักจริงๆภาคนี้ไม่เคยเห็น
Wars experience.
โอ้ทีมเกมคล้ายๆแบบเดินหน้าฟันคล้ายๆแบบเออสามก๊กเลยนะครับ น่าสนใจมาก อันดับหนึ่งครับภาคอะไรวะเนี่ย
Coming. It was in our
ผมนี่รออันดับหนึ่งอยู่ครับ
video for a
โอ้อะไรเนี่ยติด top สิบ
just an amazing periscope
ติด top
world.
Xbox ด้วย
Real D and D style R P G.
อะไรอ่ะเป็น อาร์ พี จี เหรอเป็น
The story.
เอ็ม เอ็ม โอ เหรอ
It's that you get to be A freaking Jedi through and through.
อ๋อเป็นตัวก่อนก่อนที่จะ
Building a lightsaber, going on
อ๋อใช่ครับอันนี้ก็เป็น เอ็ม เอ็ม โอ ครับอีกตัวหนึ่ง The Old Republic ตัวแรกนะครับ
but
นี่เป็นตัวแรกใช่ใช่ใช่
out
นี่ครับอ๋อมีพลังฟอร์สก็เป็นเป็น เอ็ม เอ็ม โอ
launch from a star.
ในในก่อนยุคเก่าครับก่อนที่มาเป็น generation ใหม่นั่นเองครับ
What did you think, Parker?
ก็หมดแล้ว ครับ
I nowhere, you know, kind of agreed.
ข่าวของเรานี่ก็ มาไวจบไวครับมาเสียเวลากับไอ้ตรง Star Wars เนี่ยครับนานมากมาข่าวยาวๆผมไม่รู้จัก หลาย section ครับแหมก็ขอไปด้วย นะครับก็ปีใหม่แล้วนะครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับทีมงาน Tiger Uppercut ก็ขอไปด้วยเทปนี้จริงๆก็ขอจะลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอยู่กันมากเดี๋ยวเบื่อหน้าผม ก็เอาไว้เทปหน้านะครับ รายการของเราในวันพุธหน้าครับถ้าไม่ติดข้องอะไรก็จะพยายามจะ ออกมาทำรายการให้เพื่อนๆนำข่าวสารวงการเกมนะครับมาบอกเล่าเก้าสิบกันนะครับตลอดจน ข่าวลับข่าวไม่ลับต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมเองก็ได้เข้าไปทำงานในวงการเกมแล้วก็ เอ่อร่วงรู้อะไรที่มันดีๆแล้วก็ไม่ดีเยอะมากครับถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะไว้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเทปนี้ก็เทปที่เก้านะครับก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับ ในวาระหน้าครับเจอกันครับผมในวันพุธหน้าสวัสดีครับ